สบายดีพี่น้อง สบายดีสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อน พบพ้อกันอีกแล้วกับช่องน้องเดือนพี่น้อง แม่น้องเดือนติดอยู่บ้านโนนสูงพี่น้องเอ้ย ติดอยู่บ้านหลังสีเขียว ฝนตก เอ้า แฮงโพด แม่น ฝนตกกลับบ้านบ่ได้ เมือนี่ย่านแบกสะดุ้งลงห้วยอยู่แม่ตาเอ้ย <laughs> แม่ตากะติดคือกัน
สบายดีพี่น้อง ติดดำเหม็นขี้หมู จักสิตลก
น้ำไหลเข้ามา สิแข่งฝนนี่เมือ พากันติดอยู่โนนสูง มากรอกเอกสารพี่น้องเอ้ย มากรอกบัญชี ส่งขอพิน มาให้พ่อเฒ่าเฮ็ดให้ กำลังเฮ็ดบ่ทันแล้วซ้ำ ฝนพัดตกพี่น้อง ก็ได้ติดอยู่โนนสูงตั้งแต่ 4 โมงสิเข้า 5 โมงแล้ว เดี๋ยวนี้ฝนยังบ่เซา โอ้ย น้ำไหลอยู่อากลาก โอ้ น้องสาวหล้ากะกางจ้อง ผูกงัว ผูกหม้อ ผูกควาย โอ้ย ฝนแฮงอีหลีอะเนาะ กลิ่นขี้หมูกะโชยมา รถเฮากะจอดตากฝนอยู่พู้น
สบายดีนะ ถือเสื้อยางไปไสกัน
เอ้า แดดอยู่เมี่ยงเมี่ยงเนาะ ไผสิถือ
แดดจนละฮ้อนเนาะ สิแตก
เออ ไผสิฮู้ว่าฝนสิตก
ฝนสิตก
เออ
เอามันมาตกกับพี่น้องเอ้ย จะสิมาท่วมเด้อ
เออ โพดโพ เมือนี่ย่านอัน เพิ่นผู้นี้แบกแหลงห้วยอยู่ <laughs> ไปลัดปลา
ปลาต่อ
โพดโพได้
มันบ่เซาต้องแข่งเมือแหละ
ถ่าอีก 10 นาที มันยังบ่เซา ยังได้แข่ง จำเป็น
เพิ่นยังใกล้ ใกล้กว่าเฮาแหละ
ใกล้กับเปียกแล้วแหละนี่ ใกล้
เปียก
ใกล้ ใกล้กับมันเปียก ป๊าด หนาวเด้ หลังจากแดดมาเฮิงพี่น้องเอ้ย ข้าวจนแดง ข้าวขาดน้ำ ข้าวในนาจนแดงจึ่งขึ่งอยู่ มาฝนตก อันนี้คือสิไคแน่ เจ้าว่าข้าวก็สิไคแน่บ่จักบัดนี้ น้ำมากก็ยังไค เมือแม่น้องเดือนสิไปตึกสะดุ้ง ไปลัดปลา ธรรมชาติอยู่บ้านโนนสูงพี่น้องเอ้ย เออ บ่แม่นโนนสูง บ้านหลังสีเขียว แม่น้องเดือนก็ลง มันบ่มีบ่อนเอาเข้าเด้
เอาเข้าตามโรงเรียนก็ได้
บ่าวต้าว่า รถเฮาบ่ทนฝนว่าซั่น เฮาสิได้ย่างเมือบ่ หรือสิได้จูงเมือ <laughs> รถกะตากฝนอยู่พู้น มันบ่มีบ่อนเอาเข้า ให้เราติ้งเลาะอยู่ อ้อ โพดโพ ใจเฮาน่ะอยู่ห้วยพู้นแหละตอนนี้ สิไปตึกสะดุ้ง <laughs> ใจน่ะ ขี้ง้อนำแต่ลูกหั้นแหละ บ่ได้มาส่งนมลูกแต่เช้าคู่มื้อนี้ คันพ่อซื้อนมให้ลูกกินก็ไคดอก อยู่นาค้านเขามาซื้อ มันแดด มันแดด เราบ่อยากอุ้มลูก หลบเข้าหลบออก ก็ใกล้อยู่ มันหักบ่อยากอุ้ม เออ นี่ผัวน้อย หากอันลูกก็บ่ค่อยดื้อปานใดหั้นนะ บ่ค่อยไห้ปานใด ดื้ออยู่บ่ไห้ มันหลิ้น หลิ้นมันบ่ได้แอบบ่ได้หยังแล้วก็แล้วไป เมือมื้อน่ะหิวนม ซื้อนมเปรี้ยวมาให้กินน่ะว่า ดูจนกล่องวาบวาบวาบลง นมอย่างอื่นก็บ่กิน กินแต่นมเปรี้ยว พิลึกกว่าฝนอันนี้นี่พี่น้องเอ้ย ผ่านไปเกือบ 2 ชั่วโมง ฝนยังตกแฮงคือเก่า ไคแต่ว่าฟ้าบ่ฮ้องมื้อนี้ ฝนตกฟ้าบ่ฮ้อง
แจ้งมาแน่เนาะ
เออ แจ้งแน่เลย ป๊าด ฝนหลอกเฮาพี่น้อง ฝนหลอก ฝนตันทางเฮา เมือบ่ได้ดอกบัดนี้ คันบ่ฝนเซาพู้น หนทางก็เปื้อนแล้วบัดนี้ มาเบิ่งทางหน้าเฮือนมีไผแน่ คันแน่ บ่มีไผจ่อย อุ๊ย ตื่นเด้
เอ้า นี่บ่มีไผติ
เฮ้อ มีแต่แม่เฒ่าถูเฮือนเฉย
เปียกเปียกเบิดได้นี่
มันสะอาด
โอ้ คนนอนอยู่นี่
อ้าว นอนก้นทางดินโทรศัพท์ <laughs> อ้าว มันหัวติแม่เฒ่า ฝนหัวติ เออ ฝนตกก็มาซอยกันปัดเฮือนบัดนี้ <laughs> พากันติดฝน น้องดำก็เมือบ่ได้ ฝนหลอก <laughs> พากันหลอกกัน หลอกว่าอยู่บ้านหลังสีเขียว
แม่น บ่แม่นโควิดหลอก แค่ฝนหลอก
<laughs> โควิดหลอกบ่อยู่ บ่ฝนหลอกพัดเมือบ่ได้
ขี่รถ
เปียกแล้วนี่เนาะแม่เฒ่านี่
เอาหัวเขา
เห็นตากไปตากมาอยู่ นี่ ฝนไคแน่เลย อ้าว เอื้อนเลย ฟ้าเหลื่อม เสียว เอาล่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็สมมาพาควรแล้วเนาะ ไผที่เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนหน่อยเด้อ แจ้งแน่เลยพี่น้องเอ้ย แม่น้องเดือนก็สิกลับแล้วแหละ ย่านมันแฮงมาอีก พ้อกันคลิปหน้าเนาะ กราบสบายดี